4 ใส่ใจโดย
วันนั้นฉันอยู่บ้านคนเดียว เป็นค่ำคืนที่ฉันจะไม่มีวันลืม คืนฝนพรำ
หญิงเป็นอะไรไปลูกแกเป็นอะไรใครทำอะไรแก นี่แม่เองนะลูก
แม่ค่ะ หนูโดนผีหลอก
ลูกบ้านเราเองนะจะมีผีได้ยังไงใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
เมื่อกี้ หนูจะไปเก็บผ้าให้แม่ค่ะ หนูเห็นเลือดทั้งนองเลย หนูไม่เอาแล้ว
แกตาฝาดหรือเปล่าแกดูดีๆสิลูกว่านั่นมันเลือดหรือน้ำแกงแม่จะโทรมาบอกว่าแม่เอาถุงพะแนงแขวนไว้ที่ประตูของโปรดของแกไงลูก สงสัยจะหล่นแตกซะละมั้ง
พะแนง แม่ มันเป็นพะแนงจริงๆด้วย พ่อแม่แกล้งหนู
ฉันจะไม่มีวันลืม รสชาติของพะแนงหมูแสนอร่อย ที่คุณแม่เตรียมให้ในคืนฝนพรำอีกเลย
งงมากอ่ะ
ช็อกกระเด ช็อกกระเด
ช็อกอะเด้นี่ต้องช็อกอะ
ไม่แต่
แรงแตก
เด้ คือมันมีอย่างเงี้ยเยอะวันนั้นเขาโทรเข้ามาเล่าเขาโทรมาเล่าแล้วเขาบิ้วปูบรรยากาศมาดีมากเลยแล้วหนูอยู่บ้านคนเดียวกำลังทำงานอยู่แล้วไฟมันดับจริงๆไฟมันดับจริงๆพอเล่าเสร็จปุ๊บวางหูแกร็บ
แล้วไฟมันดับไฟดับแล้วมันมองไม่เห็น
สบายใจ
เพราะนั้นอุทาหรณ์เรื่องนี้นะครับยังไงดูให้ดีซะก่อนพอใจไปกลัวผีก็ตีความก็เป็นในเรื่องนั้นไปหมด
ถูกต้อง
3ภารกิจผ่านไป3ละครสั้นเรื่องราวช็อกอเดผ่านไปนะครับรวมคะแนนเรียบร้อยครับสุดยอดผู้รู้จริงช็อกอเดคุณหนิงปณิตา ถึงเวลาที่สุดยอดผู้รู้จริงช็อกอเดน้องหนิงปณิตานะครับจะได้ลุ้น 100,000 บาทหลัง12แผ่นป้ายและแน่นอนนะครับในทุกในยิมนั้นมีรางวัลแพ็กเกจท่องเที่ยวที่พักชั้นนำดังต่อไปนี้ครับ
ลีมาโคโค่รีสอร์ทรีสอร์ทสุดฮิตแห่งใหม่บนเกาะเสม็ดเขาหลักซีวิวรีสอร์ทแอนด์สปา The Secret Paradise of Andaman Sea อัญชนารีสอร์ทแอนด์สปาสวรรค์สำหรับการพักผ่อนริมทะเลปราณบุรี มันตราปุระรีสอร์ทพัทยา วิมานแห่งการพักผ่อนกลางใจเมืองพัทยา ทั้งหมดนี้มอบแพ็กเกจที่พัก 3 วัน 2 คืนค่ะ
กิฟฟารีนค่ะ
ปลีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ โอ้โหแม่เจอเน็กโทรมือถือเข้าไปนะครับ AJ Mobile Phone รุ่น TVM 88 ครับ
เนเจอร์กิฟต์ค่ะเนเจอร์กิฟต์
เขาหลักซีวิรีสอร์ทแอนด์สปา The Secret Paradise of Andaman Sea ครับแพ็กเกจท่องเที่ยวที่พัก3วัน2คืน
คอเลตค่ะ
เอาละครับ voucher ที่พักจากโรงแรม Best Western Premier Signature พัทยา
เที่ยวค่ะกีตาร์ค่ะ
ครับมาที่มากุระรีสอร์ทพัทยาวิมานการพักผ่อนกลางใจเมืองพัทยาครับแพ็กเกจที่พัก3วัน2คืน
และแผ่นป้ายที่เหลือมีดังต่อไปนี้ครับ
แล้ววันนี้รุ่ยมายกกำลังสามนะครับก็ต้องขอขอบคุณโครงการฮาบิเทียปัญญาอินทรา2จากแสนสิรินะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
และผู้รู้จริงทั้ง3ท่านที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับขอบพระคุณมากครับ กูรูเรื่องผีอันดับต้นๆของประเทศเราเลยครับคุณแจ็คสายสินครับ และพิธีกรรับเชิญสาวสวยของผมครับคุณเก๋ชลดา
รู้จริงปะยกกำลังสามช็อกอเดตภาค2กับเรื่องราวช็อกๆที่จะทำให้คุณขนหัวลุก
ผีตนเนี้ยมันขยับเดินมาใกล้ๆผมอะ
พวกมึงอ่ะ มีกันอยู่4 คน
แล้วแบบมีลมมาเป่าที่หูแบบฟู่ฟู่
กับเรื่องแปลกบอยพิษณุผีเข้ากลางเวทีรู้จริงปะยกกำลังสามช็อกอเดต5 ทุ่มอย่าพลาดนะครับ